สวัสดีครับ อยู่กับพี่โจแล้วก็Varinthorn's Channel นะครับ หลังจากหายไป สอง วันไม่ได้อัปเดตเกม Bomb Crypto เลยเนาะเอ่อจริงๆมันมีเหตุผลนะ เนื่องจากว่า เมื่อวาน วันนี้ทั้งวันเลยดีกว่า วันนี้ทั้งวัน เอ่อเพิ่งมาเล่นได้เมื่อตอนเช้านะ เมื่อวานเนี่ยเขาปิด Server ทั้งวันเลย ระบบเขาล่ม เขามีการอัปเดตใหม่ แล้วก็ก่อนก่อนเมื่อวาน ก็คือ ระบบเขาเขา maintenance นะแล้วมันเข้าเข้าได้หลุดๆได้ได้คือมันไม่แทบไม่ได้รายได้อะไรเลยครับ พี่โยก็เลยไม่รู้จะเข้ามาอัปเดตอะไรเนาะแต่จริงๆวันนี้มีเรื่องมาอัปเดตเพื่อนๆนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ล่าสุดที่พี่โจ๊กทำให้ดูก็คือมีเราเรามีเหรียญกันอยู่ประมาณสักแปดสิบนะประมาณแปดสิบเหรียญนะก็ หลังจากที่ Server ทำการ เน่าไปหนึ่งวัน แล้วก็อีกวันหนึ่งก็เมื่อวานก็คือ เอ่อมีการอัปเดตเนาะอัปเดตไปอีกวันหนึ่ง ก็วันนี้วันนี้เป็นวัน เป็นวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบสี่นะ Server กลับมาเหมือนเขากลับมาให้บริการละแต่เขามีการปรับเปลี่ยน อะไรบางอย่างลงไปเดี๋ยวพี่จะให้ดูนิดนึงก็คือเรื่องของฮีโร่เขาปรับ skill ลง ปรับ skill ลงแบบโอ้โหแบบ ลงไปแบบเยอะจนแบบ จากตัวดีๆนะที่เราเคยได้วันละยี่สิบเหรียญปัจจุบันไม่ถึงละ ตัวที่มีผลกระทบกับพี่โจ๊กที่สุดก็คือตัวนี้ ตัว Energy ถ้าไปดูคลิปเก่าๆของพี่โจ๊กนะมันจะกลายเป็นบวกห้า Energy ต่อนาทีเลยนะฉะนั้นเวลาแม่มดแดงเนี่ยพักเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาจะกลับมาเลือดเต็มแล้วแต่พออัปเดตใหม่วันนี้นะก็เหลือแค่ ศูนย์จุดห้า Energy ต่อนาทีคือนานมากกว่าเลือดจะเต็มแล้วแล้วก็แป๊บเดียวนางก็เลือดหมดอีกแล้ว ฉะนั้นพอวิ่งแป๊บหนึ่งก็จะหายแล้วพักต้องถ้าจากสูตรคำนวณนะจะต้องนอนประมาณเจ็ดชั่วโมงกว่าถึงจะเลือดเต็ม ทำแล้วพี่โจ๊กรายได้หลักๆก็มาจากน้องแดงนี่ตัวเดียวแม่มดแดงเพราะว่าเขาเป็นตัวเดียวที่อึดสุดวิ่งเร็วสุดวางระเบิดได้มากสุดแล้วก็พักเร็วสุด ฉะนั้นจากเดิมที่วันนี้พี่โจ๊กเคยได้วันหนึ่งอ่าจริงๆตั้งแต่ถ้าถ้าเล่นแรกๆมันจะได้ประมาณวันละสิบเหรียญเนาะแล้วมันจะมีสองวันช่วงช่วง bonus time เนี่ย ถ้าดูคลิปเก่าๆของพี่โจ๊กนะก็จะได้วันละประมาณยี่สิบเหรียญเนาะสองวัน แล้วพอจากหลังจากนั้นอีกสองวันเขาปิดเซิร์ฟไป ก็ จะมา ก็เหมือนกับเหรียญก็จะมาทดแทนสองวันที่หายไปเนาะก็เฉลี่ยทุกวันเนี่ยก็คือวันละสิบเหรียญหมดเลย แล้วพอมาวันนี้เนี่ยพี่โจ๊กจะให้ดูวันนี้รายได้นะ รายได้ณตอนนี้ประมาณสักสามทุ่มเนาะจากเดิมมีแปดสิบเหรียญเนี่ยวันนี้ได้อยู่ประมาณแปดสิบแปดเหรียญก็คือวันนี้จะไม่ถึงสิบเหรียญละ หลังจากที่เขาปรับใหม่เพราะฮีโร่เราใช้เวลานอนนานขึ้น อ่าโอเคเล่นแป๊บเดียวผ่าน map ขึ้นเร็ว แต่การอัปเดตใหม่เนี่ยนะเข้าใจว่าเขาอาจจะทำให้ ดุลยภาพหรือสมดุลของเหรียญเขาว่าดีขึ้นไม่ใช่ว่าโอ้คุณเข้ามากอบโกยเอาเงินออกไปขายเหรียญปุ๊บแล้วมันก็ทำให้ระบบ Ecosystem เขา เขา down ไปอีกอีกหน่อยเกมก็จะอยู่ไม่ได้นานเนาะฉะนั้นพี่จงเข้าใจว่าการที่เขาปรับสมดุลครั้งนี้ใหม่เนี่ยก็คือเพื่อให้ดึงดูดให้คนเล่นอยู่ในให้เขามีเงินจ่ายใน pool เขานานขึ้นทำให้ฮีโร่ทุกตัวมันสมดุลกันมากขึ้นไม่งั้นใครที่ได้ฮีโร่ที่เป็นเป็น Legendary Super Rare เป็น Super Legend หรืออะไรอย่างเงี้ยกับคนที่ได้ common เนี่ยก็จะห่างกันเยอะเกินไปเนาะฉะนั้นการปรับครั้งนี้พี่โจ๊กว่ามันก็จะเป็นผลดีในระยะยาวนะเราเข้ามาในเกมเขาก็อาจที่จะต้องอยู่กับเกมเขาสักพักหนึ่งต้องมีการเล่น จริงๆอยู่ด้วยกันจริงๆอยู่ด้วยกันยาวๆอ่ะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของการปรับครั้งนี้แต่ว่าณวันนี้ขอชมว่า Server เข้าดีขึ้น ก็ถือว่าหลุดน้อยแล้วก็เข้าได้ smooth ขึ้นดีขึ้นเยอะเลยอ๋อแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเขามีแบนมีแบนแล้วนะก็จะเตือนเพื่อนๆว่า ถ้าใครที่คิดว่าจะใช้โปรแกรมช่วยในการเล่นน่ะ ก็ระวังนิดนึงเพราะว่าวันนี้โดนแบนไปหมื่นกว่า address อะประมาณหมื่นหมื่นหมื่นนิดๆเนาะหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเอ้ยหนึ่งพันหกร้อยประมาณนี้ กับโปรแกรมที่ อ่าโปรแกรมมันจะมีบอทคนไทยที่ทำมาเป็น auto click อ่ะอันนี้ไม่แน่นะอาจจะไม่โดนแต่โปรแกรมที่โดนแน่ๆคือพวก speed hack อะไรประมาณนี้ แบบวิ่งเร็ววิ่งวิ่งเร็วๆวางระเบิดได้ทั่ว map วันหนึ่งได้เป็นพันเหรียญอ่ะอันอย่างนั้นโดนไปละ เนาะ โอเคฉะนั้นวันกลับมาหลังจากวันนี้พี่โจก็จะมากลับมาอัพเหรียญให้ดูต่อแล้วกันเนาะก็ถือว่าเราเริ่มที่แปดสิบละกันแล้ววันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักแปดสิบแปดเหรียญได้มาแปดเหรียญเนาะจากเฉลี่ยทุกวันประมาณสิบเหรียญวันนี้ก็ drop ลงเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เท่าไหร่พี่โจมารายงานพรุ่งนี้อีกทีแล้วเจอกันวันที่สิบห้าครับผม สวัสดีครับ